ได้เวลาขึ้นโคกอีกแล้วพี่น้อง เลิกงานมา มื้อนี้ไปตระเวนหาเห็ด มันสิได้บ่ คนหลายหลาย แดดกะแดด มื้อนี้วันที่ 9 กันยาเด้อพี่น้องเด้อ 68 เดี๋ยวสิว่าเอาแต่คลิปเก่ามาลง มันบ่แม่นเด้อจ้า งามบ่พี่น้อง กำลังแตก โอ้ย แดดพี่น้อง จนได้ใส่อันแว่นตา ป๊าด เฮ็ดจั่งใดเอาล่ะ มาตูมใหญ่แท้ โอ้ย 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 จูมใหญ่บ่พี่น้อง แดดคักแดดแน่มื้อนี้ หาเร็วก็บ่ได้ ต้องค่อยๆหา บ่เห็นหุง หาช้าๆเด้มื้อนี้ พี่น้อง พ้อเห็ดอยู่ในโพงอีกแล้ว โพงใหญ่ๆ เบิ่งข้างในนั่นพี่น้อง เห็ดก็ใหญ่ๆ เสียจั่งใดล่ะพี่น้อง บ่มีหยังเด้เนาะ มีแต่เห็ดเด้เนาะ สิเอาละเด้อ สิก่นละเด้อพี่น้อง สิก่นเห็ดอยู่ในโพงละเด้อ สาธุเด้อ อย่าว่าลูกเด้อ ว่าดอกใหญ่แท้ ดอกใหญ่อีหลีเด้อพี่น้อง ติ้งนิงใหญ่คักบ่บัดนี้ นั่นก้นเอาอยู่ในหันใหญ่คักบ่พี่น้องแม่เป็นเด็กกับพ่อหอมมันอีกแล้วพี่น้องย่างมาไกลๆกันพออีกแล้วก็บ่ใหญ่ดอกหน้าแหล่ๆแหล่ขึ้นหน้าคนเจ็บนี่แหละพี่น้องเริ่มสิได้เฮ็ดแล้วพี่น้องเบิ่งเด้อว่าสาวแหล่ใส่เบิ่งหยังเอ้ามุเจ้าเห็นว่าสาวแหล่เบิ่งหยังเอ้าเบิ่งนี่ไหมพี่น้องเนี่ยโอ้ยคนบ่เห็นไหมคนย่างกายไหมแหมได้ลุ้นอีกแล้วได้ลุ้นอีกแล้วนี่ดอกน้อยๆดอกน้อยๆพี่น้องดอกน้อยๆสองดอกสองดอกน้อยๆหอมๆพี่น้องฝนจะบ่ตกน้ำสาวแหล่สติพุ่นมาแหล่มาคักมาแหน่แท้ตกน้ำก็เก็บตากฝนซะเนาะมันฮ้อนซะเหลือเกินมื้อนี้ฮ้อนเอ้าเก็บมันตากฝนซะเลยเหรียญกะสร้างบ่คือดอกเห็ดนี่เนาะเหรียญเนาะขึ้นคือจังดอกเห็ดนี่เป็นหยังเหรียญมาขึ้นยากขึ้นซ่าแต่จ้าขึ้นคือจังดอกเห็ดนี่เป็นหยังมาขึ้นดีแท้มื้อนี้เห็ดฮ้อยคนเชียร์ว่าซั่นบ่ทันคนซื่อๆเด้อโอ้ยมาดอกน้อยแท้มันคือดอกบักใหญ่เอ้ยว่าไงคือดอกใหญ่บักใหญ่บักเขือเห็ดกำลังออกช่วงบ่ายซะได้บุมื้อเช้าย่างมาบ่ได้เด้นี่ขากลับนี่เบิ่งแหน่คุณแม่เริ่มแตกช่วงบ่ายซะได้บุพี่น้องพุ่นน่ะนี่แต่ดอกงามๆสาวแหล่บ่ได้ถ่ายเบิ่งหมดสุดอกสุอันเด้อพี่น้องถ่ายเบิ่งแต่ดอกใหญ่ๆดอกน้อยๆบ่ถ่ายให้เบิ่งเพิ่นสิว่าเอาแต่ดอกน้อยๆก็เลยถ่ายแต่ดอกใหญ่ๆให้เบิ่งส่ำนี้ก็สิใหญ่อยู่เด้เนาะบ่ถืกว่าเด้เนาะว่างั้นเอาอยู่ซื่อนี่แม่นบ่ว่างั้นเอาอยู่ซื่อนี่แม่นบ่บัดนี้ก็เลยมาเคลียร์ซื่อนี่บัดนี้ลมแปงงังอยู่ ใหญ่กว่าอันดอกหั้นอีก เอ้ย เจ็บมันบ่เคลียร์ใบไม้ออก ที่แรกนึกว่ามันสิบ่มี นะ ใหญ่หา นี่มันเป็นมื้อหยัง มาหมานคักแท้ เบิ่งแหน่ ต้องใส่เสียมซะแล้ว โอ้ย ถ่ายแล้วเด้ เทื่อหนึ่งมันบ่ติด ถ่ายใหม่พี่น้องเบิ่งแหน่ อุ้ย สะออนอีกแล้วแหมพี่น้อง เบิ่งแหน่ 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 สะออนดอกเห็ดให้ เอ๊ะ ที่แรกว่าสิ พี่น้อง เบิ่งอันนี้ พี่น้อง ป๊าด ดอกหนึ่งค่ะ เบิ่งนะพี่น้อง พู้น ทอดหนาโลด โอ้ย สะออน เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ ปื๊ด น้อง หมานอีหลีมื้อนี้ เบิ่งอีก บ่แม่นดอกน้อยๆ เบิ่งแหน่ เนี่ยพี่น้อง โอ๊ย โอ๊ย เอาบ่ได้ เอามีดก่อนเด้อ โอ๊ย ต้องได้ใช้มีดแล้วพี่น้อง นี่สองดอกว่าหั่นพี่น้อง อันนี้ได้แต่ดอกใหญ่ๆ สะออนเห็ดยามนี้ให้ จำเวลามันไว้ก่อน มาออกดีแท้ โอ้ย หอม มื้อนี้ไผสิมาซื้อมาซื้อเลยเด้อจ้า อยู่บ้านมื้อนี้ รับออเดอร์รัวๆ บ้านละพี่น้อง มาสรุปผลงานให้เบิ่งเด้อมื้อนี้ พู้น สั่งมาเลยผู้ใดต้องการ เก็บ